สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจอยจะมาสอนในหน่วยสุขสันต์วันเด็กรำลึกพระคุณครูนะคะหน้าแรกนะคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นประนะคะลูกนะแล้วก็ระบายสีเรียบร้อยนะคะ ต่อไปมาดูหน้าที่2กันนะคะ หน้าที่2ก็จะเป็น นะคะ เนื้อหาก็เกี่ยวกับการเขียนตัวพยัญชนะไทยนะคะ คำสั่งก็คือให้นักเรียนเขียนตัวพยัญชนะไทยให้ถูกต้องนะคะ เช่น ตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆตัวดอชฎา แบบนี้เลยนะคะม้วนหัวออกข้างนอกนะคะลากขึ้นข้างบนนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือตัวอย่างนะลูกนะเอาหน้าถัดไปเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดอประตักนะคะเหมือนตัวดอชฎานะคะ แต่ว่าตัวประตักคืออะไรคะเด็กๆสังเกตก็จะมี2หยักใช่ไหมคะ ดูตามคุณครูเลยนะคะ เด็กๆก็เขียนไปเรื่อยๆนะคะ จนครบช่องนะคะ จนครบหมดทุกช่องเลยค่ะ ต่อไปมาดู วิชาภาษาไทยเหมือนกันนะคะเช่นอะไรคะเด็กๆดูนะคะ เนื้อหาเกี่ยวกับการฟังข้อความที่มีความหมายตรงกับภาพนะคะคำสั่งให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกากบาททับภาพที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะดูข้อที่1นะคะ โจทย์ก็ ถามว่าโจต้องตั้งใจเรียนเด็กๆดูภาพนะคะ ดูนะคะ3ภาพนี้ภาพไหนคือภาพ ตั้งใจเรียนนะคะ เช่น นี่เด็กๆทำอะไรคะดูสังเกตนะคะ คืออะไรคะเด็กๆคือคอควายนะคะต่อไป โจช่วยพ่อแม่โจช่วยเหลือพ่อแม่ดูนะคะ ดูนะภาพแรกเด็กๆทำอะไรคะ พี่ผู้ชายเขากำลังนั่ง ตากพัดลมอยู่ใช่ไหมคะภาพที่2มีน้องผู้หญิงนะคะสวัสดีคุณครูนะคะต่อไป หรือว่าคุณครูนะคะต่อไปมีเด็กน้องโจนะคะทำอะไรคะลูกน้องโจน้องโจกำลังกวาดขยะนะคะกากบาทลงไปเลยค่ะ ทับภาพเลยนะคะแบบนี้นะคะ ต่อไป3โจทย์ก็ถามว่ากรเป็นเด็กดีนะคะดูภาพตามคุณครูไปเลยค่ะ ดูนะคะมีภาพเกี่ยวกับภาพกรนะคะ คือการวิ่งเล่นใช่ไหมลูก ต่อไป เล่นบนสนามใช่ไหมคะ ก็ภาพสุดท้ายก็คือสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะเด็กๆก็กากบาทลงไปเลยค่ะ ข้อที่4นะคะกวางเชื่อฟังพ่อแม่ดูภาพตามคุณครูนะคะ นี่คือคุณพ่อคุณแม่กำลังพูดคุยกับ น้องอยู่นะคะต่อไปดูภาพที่2มีทั้งเด็กผู้หญิงและผู้ชายทำอะไรคะ สวัสดีคุณครูใช่ไหมคะกวางทำยังไงคะเชื่อฟังพ่อแม่ใช่ไหมลูกนี่คุณครูนี่เพื่อนๆในห้องนะคะคือภาพไหนคะเด็กๆเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ภาพกอนะคะ ต่อไปข้อที่5นะคะ บอยช่วยเหลือตนเองได้นะคะ เช่นอะไรคะ บอยกำลังไปโรงเรียน บอยตั้งใจเรียนหนังสือ บอยกำลังทิ้งขยะลงในแม่น้ำอันไหนคะเด็กๆคือภาพไปโรงเรียนนะคะ คือการช่วยเหลือตนเองนั่นเองนะคะ เด็กๆเปิดหน้าถัดไปเลยค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เนื้อหาเกี่ยวกับการบอกอันดับแรก อันดับสุดท้ายนะคะ สิ่งที่อยู่ก่อนและสิ่งที่อยู่หลังนะคะ มี2คำถามด้วยกันนะคะ มี อันดับแรก2อันดับสุดท้าย ก่อนและหลังใช่ไหมคะต่อไปคำสั่งก็คือให้นักเรียนขีดเครื่องหมายกาถูกทับภาพที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆดูตามคุณครูเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ ภาพได้อยู่อันดับแรกนะคะดูนะคะ1 2 3 4ภาพกอไหมลูก กากบาทหรือว่ากาถูกก็ได้นะคะ ตรงทับภาพไปเลยค่ะแบบนี้นะคะ ต่อไปภาพใดอยู่ลำดับ อันดับสุดท้ายดูค่ะกำลังเล่นกีตาร์เต้นบัลเล่ภาพคอกำลังขี่ม้าใช่ไหมคะเป็นของเล่น นี่กำลังไปเดินทางไปเที่ยวนะคะ คืออันไหนคือภาพอันดับสุดท้ายคะข้องอนะคะ ต่อไปดูข้อที่3ภาพใดอยู่ก่อนภาพครูค่ะเด็กจะสังเกตเลยค่ะมีคุณหมอ มีนางพยาบาล คุณครู ช่างทาสี แล้วก็ สถาปนิกนะคะ ช่างก่อสร้างนะคะ ภาพไหนคะเด็กๆก็คือภาพ พยาบาลนะคะ อยู่ก่อนภาพครูนะคะเอาไปข้อที่4ภาพใดอยู่หลังภาพเด็กผู้หญิงดูนะคะ กำลัง เล่นแอโรบิกใช่ไหมคะ ดูนะคะดังนั้นทำอะไรฉีด ใส่ชุดอันนั้นดับเพลิงใช่ไหมคะ เด็กผู้หญิงกำลังถือดอกไม้อยู่เดินในสวนดอกไม้นะคะ ต่อไป กำลังเล่นของเล่นอยู่นะคะโจทย์ก็ถามว่าภาพใดอยู่หลังภาพเด็กผู้หญิง ด้านหลังภาพเด็กผู้หญิงก็คือภาพนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่5ภาพใดอยู่ก่อนภาพสุดท้ายเด็กสังเกตดูนะคะ ภาพกอไม่เอ่ยไม่ใช่ใช่ไหมคะก่อนภาพสุดท้ายนับเลยค่ะ1 2 3อันนี้คือภาพสุดท้ายใช่ไหมคะ ข้อคอนะคะ เด็กๆเปิดหน้าถัดไปเลยค่ะดูหน้าที่นี่เลยนะคะ ประสบการณ์ชีวิตเสริม ความสำคัญของวันเด็กและวันครูนะคะคำสั่งให้นักเรียนกากบาทลงในช่องว่าง ตามคำสั่งของแต่ละข้อนะคะ1โจทย์ก็ถามว่าวันเด็กตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ คุณครูจอยสอนไปแล้ว วันที่เท่าไหร่คะ วันเสาร์ที่2ของเดือนมกรานะคะ อันไหนคือสัปดาห์ที่2ของเดือนมกรา แบบนี้นะคะ ข้อที่2วันครูตรงกับวันที่เท่าไหร่คะเด็กๆจำได้ไหมคะวันที่16มกราคม15มกราคม14มกราคม16มกราคมนะคะ กิจกรรมที่นิยมจัดในวันเด็กคือกิจกรรมใดคะเช่นนั่งสมาธิตามบุญตักบาตรเล่นเกม เด็กๆคิดว่าภาพไหนดีคะเล่นเกมนะคะ ต่อไปข้อที่4นะคะ โจทย์ก็ตามว่ากิจกรรมที่นิยมจัดในวันครูคือกิจกรรมใดคะ มีการส่งน้ำพระ ไหว้ครูเล่นสัตว์น้ำนะคะคืออะไรคะ ไหว้ครูนะคะ ต่อไปข้อที่5นะคะ ดอกไม้สัญลักษณ์วันครูคือดอกอะไรลูกมีดอกบัว ดอกกุหลาบดอกกล้วยไม้คือดอกอะไรคะสีม่วงๆ อยู่ได้นานนะคะไม่ค่อย เหี่ยวเฉาก็คือดอกกล้วยไม้นะคะมีใส่สีด้วยกันแต่วันครูจะนิยม เป็นสัญลักษณ์วันครูคือดอกไม้สีม่วงนะคะ เด็กๆอยู่ชอปัญญากันนะคะ จุดประสงค์คืออะไรคะให้เด็กๆสังเกตภาพที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เนื้อหาการสังเกตภาพที่แตกต่างกันนะคะ ต่อไปนะคะคำสั่งให้นักเรียนกากบาททับภาพที่แตกต่างไปจากภาพอื่นให้ถูกต้องนะคะดูตามคุณครูเลยค่ะข้อที่1ดูสังเกตภาพนะคะภาพไหนเอ่ย มีด้วยกัน1ที่นะคะที่ไม่เหมือนกันนะคะดูค่ะมีภาพคุณครูภาพเด็กนักเรียน ดูตรงข้างล่างค่ะทางเดิน มีอะไรคะที่ไม่เหมือนกัน ภาพแรกไม่มีใช่ไหมคะเด็กๆก็กากบาทลงไปเลยค่ะ ข้อที่2ดูเด็กๆสังเกตภาพนะคะดูคุณครูก่อนค่ะ ดูผมเหมือนกันไหมเหมือนกันเสื้อผ้าเหมือนกันกระโปรงเหมือนกันใช่ไหมคะดูมือนะคะดูแขนด้วย แขนข้างขวามีไหมคะมี แขนด้านซ้ายมีไหมคะ ภาพที่1มีภาพที่2มีภาพคอควายไม่มีนะคะก็คือกากบาทลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่3ดูสังเกต เด็กสังเกตภาพนะคะดูการเด็กผู้ชาย ภาพแรกนะคะ มี2คนด้วยกันภาพที่1กำลังยกโต๊ะ เอาเก้าอี้มาวางไว้บนโต๊ะใช่ไหมคะเหมือนกันใช่ไหมคะดูภาพด้านหลังเลยค่ะ เด็กชายกำลังยกเก้าอี้นะคะ ดูโต๊ะค่ะอันไหนเอ่ยที่ไม่เหมือนกันภาพแรก เหมือนกันไหมคะเหมือนกันข้อกอกับข้อขอข้อคอนะคะไม่เหมือนกันนะลูกนะ ข้อที่4ดูสังเกตนะคะภาพไหนเอ่ย ภาพไหนคะเด็กๆดูนะคะสังเกตดีๆนะคะ มีอยู่หนึ่งที่นะคะที่ไม่เหมือนกันนะเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายกำลังเล่นอยู่นะคะ สังเกตนะคะ ข้างนอกมีไหมคะ มี ชิ้นส่วนต่างๆใช่ไหมคะแต่ว่าภาพขอไข่ไม่มีนะคะเด็กๆก็กากบาทลงไปเลยค่ะ เอาต่อไปข้อที่5สังเกตเหมือนกันนะคะดูนะคะภาพไหน ที่แตกต่างไปจากข้ออื่นดูเด็กผู้หญิงนะคะกำลัง ยื่นในลูกยื่นดินสอให้กับเด็กชายใช่ไหมคะเอาดูภาพกอมีไหมคะดินสอภาพกอไม่มีภาพขอมีไหมคะมีภาพคอมีค่ะก็กลับกอนะคะ เด็กๆพอจะทำได้ไหมคะถ้าทำได้ก็คุณครูก็ขอจบการสอนแบบฝึกหัดประจำหน่วยสุขสันต์วันเด็กรำลึกพระคุณครูนะคะสวัสดีค่ะ